สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำหอยแครงตำกะลอหอยแครงพี่น้อง หนึ่งกิโล หน่วยน้อยๆ <laughs> หน่วยกำลังดี อืม อืม เมื่อวานกินแล้วแซ่บ มาเคลียร์ๆอยู่ข้างหลัง อืม พี่น้องบางคนเพิ่นอาจสิว่าเนาะเป็นหยังคือบ่แกะมามันจั่งกินง่ายหั่น แกะมามันบ่ได้อรรถรสพี่น้องอีหลี อืม ถ้ากินติดเปลือกจั่งซี้แซ่บ อาจสิใช้เวลากินแหน่พี่น้องแต่ว่ามันก็แซ่บกว่ากัน สิแซ่บกว่ากันหยังบักหอยแครงคือกันสิว่า <laughs> มักไผมักมันเนาะพี่น้อง อืม อืม เคี่ยวๆนี่หวาน หวานอีหลี มาเลยล่ะ อืม เดี๋ยวมันสิใส่เวลากินโดนโพด <laughs> มาซอยกินมั้ย
แซ่บ
มากินอีก อืมก็อิ่มมันนั่ง
กินเลย
ให้ยัง เดี๋ยวก็อิ่มหรอก เพิ่นหิวพี่น้อง แต่ว่าสิเฮ็ดคลิปนะเลยย่านอิ่ม สิถ่ายคลิป เพิ่นอยากเฮ็ดอีหลีก็ต้อง มักอีหลีอะพี่น้องอีหลี บ่ใช่ว่ามานั่งกินซื่อๆก็ได้เงินเด้ มันก็ต้องใจมักนำแหละอย่างหนึ่ง มันก็คืองานอีกอาชีพหนึ่งแหละพี่น้องมันก็ต้องมีเวลาให้มันคือกัน เพราะบางคนถ้ายิ่งเฮ็ดงานบ่เป็นเวลาเหมือนแอ๋วเนี่ย กะเช้ากะบ่ายกะดึกจั่งซี้เราขึ้นเวขึ้นงานบ่เป็นเวลาจั่งซี้พี่น้อง เราก็ต้องหาเวลาแบ่งมานั่งถ่ายคลิป พี่น้องหลายคนก็สิว่า มันก็ส่ำนั่งกินข้าวซื่อมันสิยากอิหยังสิว่า ลองลองให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง มักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้น เมื่อยแต่ก็มัก มันก็อยู่ได้โดนพี่น้อง แต่ว่าอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดตาม ส่ำที่ เห็นเขาเฮ็ดแล้วเขาได้ ต้องเฮ็ดแนวที่เจ้าของมักอีหลี อยากสิเฮ็ดมันอีหลี อย่าไปเฮ็ดตามเขาพี่น้อง มันสิอยู่ได้บ่โดน เฮ็ดตามเขาแต่ว่าใจเรามันบ่มักจั่งซี้นะ ตั้งแต่เฮ็ด YouTube เฮ็ดเพจมานี่ สำหรับแอ๋วนะ มันก็เฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้น ขึ้นมากกว่าจากเดิมจักหน่อยพี่น้อง อืม มันก็ไคกว่าเราเฮ็ดแต่งานประจำ อืม สำหรับแอ๋วนะ ห้าบาทสิบบาทมันก็เงินพี่น้อง อีหลี คันนั่งอยู่ซื่อห้าบาทสิบบาทเราก็บ่ได้เดะ มันก็ได้ส่ำเก่า เอา <laughs> เอาสิใช้เวลากินแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มันยังใส่ส่ำนี้ล่ะ ไปซื้อซ่า เลยบ่มีสิทธิ์เลือก ให้พี่ม่อนซื้อมาให้ หวานเดียว อืมนี่ก็หอมหอม อืม <laughs> กินอยู่ท้องยังห้อง <laughs> กินได้แค่ละน้อย ยังบักหลาย ตัวน้อยๆมันกินซาก <laughs> นิสัยบ่ดี อร่อยนะพี่น้อง ที่นั่งกินต่ออยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเวลามันโดดพด เบิดแท้ๆแล้วนะ กิโลเดียวหอยแครงนั่งกินเล่นกับเบิดพี่น้องจ้า อย่าเวลามันโดดเนาะนี่ ก็เลยเดี๋ยว ซ้ำนี่ก่อน แซ่บ ฝีมือพ่อครัวคือเก่าหรอพี่น้อง เบิ่งเพิ่นตำเด้น้ำเครื่องถาดเจ้าของตำน้ำเพาะอีจิกเนี่ย <laughs> เนาะ พี่น้องสำหรับมื้อนี้จ้ะก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามเราชมเนาะจ้ะฝากพี่น้องเข้าไปเป็นกำลังแรงใจทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook เนาะพี่น้อง แอ๋วชวนกินแซ่บนัวเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆอยากให้ปรับปรุงหม้องใดก็สามารถคอมเมนต์ติชมมาได้เนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ